โอเค มาเริ่มใหม่นะครับ เมื่อกี้ไฟตก จะมาสอนวิธีการลงไอเทมใหม่นะครับ ก็ชุดก็มีก็นี่เป็นชุด นี่เป็นปืนนะครับ จะเป็นเซตนี้นะครับ อ่า ก็มาลงกันเลย จะลงชุดก่อนแล้วกัน ก่อน ก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ ก่อนอื่นก็เข้าตรง Data นะครับ แล้วก็ แล้วก็ Item D D B นะครับ เปิดนี่ขึ้นมาแล้วหาหาตัวนี้ครับ ที่ขึ้นต้นในตัวนี้ตัวนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะเจอนี้นะครับ แล้วก็หยุดตรงนี้เลยครับ ไปเปิดโค้ดตัวนี้มาครับ ของโค้ดของใหม่ครับ ก็เปิดด้วย Notepad Copy มาหมดเลยครับ วางลงข้างล่าง อ่ะไว้เท่าไว้ให้มันเท่าๆกันนะครับ อันนี้คือลงหลายชุดนะครับ ลงอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะห้า น่าจะห้าลง น่าจะห้านะครับ จากนั้นก็ดูจากตรงนี้เลยครับ Data แล้วก็ไปตามนี้เลยครับ เปิดใหม่แล้วกัน WarZ แล้วก็ B I B I N แล้วก็ Data นับ O B J นี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ O B J นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ เข้าไปเลย มาที่ชุดครับ ก็นี่ก็จะเป็นนี่นะครับ ชื่อของมัน ชื่อบนนี้นะครับ บนสุดเลยตัวนี้แหละ ตัวนี้จะเป็นขึ้นขึ้นขึ้นต้นข้างหน้าเลย M M A นะครับ แต่นี่ M E นะครับ อันนี้เป็น M A ก็เอา จริงๆแล้วชื่อ T
ฮะ
ชื่อ T ตัวนี้นะครับ
นั่นแหละ
ตัวนี้แหละครับ แล้วก็จริงๆแล้วชื่อเต็มมันจะเป็น T T E X ตัวนี้นะครับ อ่า แต่มันตั้งมาแค่ T ก็เรื่องของช่างมันครับ คลิกเข้าไปที่ M Copy มาครับ วางเลย แล้วก็ออกมา มาที่ T นะครับ Copy ให้หมดเลยครับ วาง นั้นก็ไอ้นี่ Copy ครับ แล้วมาวางข้างนอกนี่เลยนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อะไรขึ้นมาเนี่ย อันนี้ส่วนอันนี้ S เนี่ยก็คือจะเป็นไอคอน เวลารูปโชว์รูปปืนจะโชว์รูปปืนเท่านั้นนะครับ เป็นรูปของมัน ให้เรามาใส่ตรงเนี้ย มันจะบอกอยู่ครับ ตรงนี้เลยครับ Data แล้วก็นี้ นี่นะครับ ดูตามแล้วกัน Data นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ จากนั้นก็ตัวนี้ วางเสร็จ อันนี้คือวิธีการลงชุดนะครับ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นชื่อที่แสดงนะครับ ชื่อที่แสดงให้ไปวางไว้ตรง ตรงนี้ครับ Data แล้วก็คลิกขวาเปิดด้วยนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ ก็วางไปเลย อันนี้คือวิธีการลงชุดนะครับ จากนั้นก็บิวตัวนี้เลยครับ บิว อ่ะ แต่ผมยังไม่บิวจะลงปืน จะลงปืน พวกปืนได้เลยกัน พวกปืน พวกปืนนี้จะมีตัวบาง บางปืนมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นโค้ดพวกนี้ ให้เราก๊อปปี้มา จากนั้นก็ มาตรง WarZ นะครับ เจ เอ็น แล้วก็ ต้า Data จากนั้นก็อันนี้เลยครับ บนสุดนี้เลย ตัวนี้ครับ คลิกขวาเปิด ให้มาวางตรงข้างล่างสุดครับ แล้วก็เซฟ Ctrl S เพื่อเซฟนะครับ แสดงว่านี้เราลงเสร็จแล้วลบไปเลย ลบไปแล้วกันครับ จากนั้นก็หาโค้ด อ่าโค้ดไอเทมนะครับ ก็ยาวมาก Copy ไปเลย เดี๋ยวผมขอปรับความแรงก่อนแล้วกันนะครับน่านี่น่าจะเป็น A เอ็ม พี สอง ขอปรับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วกัน ความแรงครับ นี่ปืนโกน ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหก สิบสอง สิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย น่าจะเป็นมีด มีดหรือไฟฉาย ไฟฉายครับ สอง โอเคนะครับ Copy มา Copy เสร็จแล้ว มาตรงนี้เหมือนเดิมครับ ตรงที่วางไอเทมเลื่อนขึ้นไปครับ อ่าเจอแล้ว ทับลงมา วางครับ โอเค เมื่อวางเสร็จแล้วก็ เซฟได้เลยนะครับ เซฟ อย่างที่บอกครับ ไปที่นี่ครับ มันจะไม่ปะระหว่างปืนกับ ปืนกับ ชุดมันไม่ไปที่เดียวกันนะครับ ส่วนชุดมันจะไป ตรงเนี้ย ตรงนี้ครับ ส่วนไอเทมมัน มันไปตรงนี้ครับ มีปืนนะ เหมือนเดิมครับ T Copy ให้หมด วางครับ T แล้วก็วางเหมือนเดิม Copy Copy ให้หมดครับ แล้วก็วาง แล้วตัวนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ตัวนี้ S ตัว S นี่มัน ไว้ที่เดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นรูปภาพที่แสดง ตอนเรา ตอนในเกมครับ ก็ Data ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ วางไปเลยครับ จากนั้นก็มาดูใหม่ครับ ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ นี่เลย ขอวางต่อข้างล่างนี้แล้วกัน แล้วก็บิวตัวนี้เลยนะครับ รอจนกว่านี่จะหายไปนะครับ ถ้าหายเสร็จแล้วก็เสกได้เลยครับ เมื่อมันอันนี้วิ่งเสร็จแล้ว ปิดเซิร์ฟแล้วเปิดใหม่ครับ ปิดเซิร์ฟเปิดใหม่แล้วก็